นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ารนางคาชามิทังมังสารนางคาชามิสังฆังสารนาง ค้ามิทุติยามปีพุทธังสารนังคาชามิทุติยามปีธรรมังสารนังคาชามิทุติยามปีสาฆังสารนังคาชามิตติยามปีพุทธังสารนังคาชามิตติยามปีธรรมังสารนังคา ชาตมิตติยัมปิสังขังสารานคาตชาติมิติโสภะคะวา,าระหังสัมมาสัมพุทโทธ เวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัทธรมสาริสัทธีวะมโนสานงพุทโผขาวาติสวากโตะขาวตาธรรมโมสันเทติโกอากาลิโก เอหิปัสิโกโอปานยิโกปัจาตังเวทิตาโพวิน เติสุปฏิปันโนภาคาวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภาคาวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภาคาวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภาคาวะโตสาวกสังโฆ ทางจัตตาเิปุริสยุคานิอัตถุริสปุคคลาเอยสัพพะวะตัสาวกัสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยธาขินายโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญาขตังโรกาส a à, สัมภิเนียมิตาสาวุธานตังตรีเมฆาลังอุทิตะโครสเสนามางธานาทิธารรมวิธินาชิตตวามุเนนโวตันเตชะสาพาวตุเตชัยมังคาลานิมาราติเรกามพิโยชิตตาสาภาร ติงโขรัปนาระวะกรมะขามาทาทายาคัางคันติสุทันตวิทินาชิตตวามนุนิยทวตันเตชะาสาวตุเตชยามังคลานินาราคีริงขาชาวรังอติมาตาพูตังทาวาคิจัก กรมสานิวาสุธารุนันตังเมตตมุสเสกววทินาชิตตวามุเนโทวตันเตชะสาภาวตุเตชยะมังคาลานิโอเขตตคาคมติหาทาสุธารุนันตังทาวันติโยชนปัทางคูลิมาลาวัน ตังเอเทพิสังขาตามโนชิตตวามุเนนโวตันเตชะสาภาวตุเตชะยมังขาลานิกาตวานาคาธามธรมารังิวะคาพินิยาจินจายทัวทวจนังชะยกายาัาเชสัเนเตนโสมวิท นะิชิตว,วามมเนโทตันเตชะสาภาวตุเตชะยมามงคลานิสัจจังวิหายามติสจัจจก,กวาทะเกตุงวาทาพิรุปิตามานังอติอันทะพภูตังปัญญาปทีปัจฉลิตตชิตว,วาโมเนโทตัน ันเตชะสาภาวตุเตชยมังคะลานินันทัวปนันทพุทธะคังวิพุทธังมาเหติตทิปูเตนะเทระพุทธคีนธรรมาปยันโตัวอีทัวปะเทสาวิธินาชิตตวามโมเนทโวตันเตชะสาภาวตุเตชยาม มังคลานิทุกขาเทียท,ทิปุชเคนสุธาทาทังพระมังวิสุทธิชุติเมียทิภากาพิธานังญานาขาเทนาวิทินาชิตาวามุน,นิโทตันเตชะสาวาตุเตชยมังคลานิเอตาปิภูต ัชยมังคลลาธะคาทยโยวาจโนทินาทินเนียสารเตียมาตันเทหิตวานนีกวิวิธานิจุปาทวานิโมคังสุ้ังอธิคเมยยันโรสปัญโยมหากาโุนิกนณณ ิตายาสาพพะปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปาตสามัมโวทิมุตตมังเอเตนะสะจจวาเชนะหัตุเตชยมังคะลังชยันตัวโพทิยาโมเรสากยานังนันธิวาธโน วังตะวังวิชโยโหหิชยยาสุชยามังคะเลอัปาราชิตปัลลังเกสีเสปะทวิปุกคะเรอภิเศกีสาภพ,พุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคะลังสุป,ปาภาตัง โสโหทิตังสุขโนโสโมโหตัวจะสุยิตทั้งพรหมจาริสุปทาขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปะทาขีนัง to ปะทาขีนังมโนกรรมังปะเนียเทเตปะทาขีนาปทาขีนานิกตะวานาลา न्ता थे पाथा ภาวะตุสซาภามังคลังราคันตุสซาภาเนวตาสาภพพุทธานุภาเวนสสัสธาโสทิภาวันตุเตภาวะตุสซาภามังคลางราคันตุสซาภาเนวตาสาภพ,พธรรมานุภาเวนสสัสธาโสต เทพาวันตุเตพาวตุสาภพมันคลังราคันตุสาพาเทวตาสาพะสังคาโนพาเวนสสสัสธาโสทิพาวันตุเต